สวัสดียามเช้าๆครับ เอฟ ซี พี่น้องคนส่องป่า สุขุทุกคน ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศละพี่น้อง สวัสดีสบายดีอยู่ดีไม่แห้งสุขุทุกคนพี่น้อง พอกันกับคนส่องป่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้พอกันวันที่ยี่สิบธันวาคมปีหกสามพี่น้อง ที่ฮอดปีใหม่ล่ะ ขึ้นไปเบิ่งเห็ด บดเห็ดลมเห็ดขอนพี่น้องบ่มีหยังบ่เกิด ก็เลยพายายเกตมาเลาะ ตามป่าธรรมชาติข้างล่างเบิ่งเห็ดดินเห็ดดอนพี่น้องเห็ดหนาขาวสิยังหลงเหลือบ่ อารวมติดตามเดินทางไปนำกันพี่น้องกับคนส่องป่า สิหมานบ่มื้อนี้สิได้แกงอ้อบ่น้อพี่น้องลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง อาพี่น้องพอกันอีกคือเก่าละพี่น้องกับคนส่องป่ามื้อนี้พอกันยามมื้อเช้าวันที่ยี่สิบธันวาคมพี่น้อง เราเดินป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้อง หลังจากขึ้นเบิ่งเห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอนยังบ่ทันมีพี่น้องยังบ่ทันออก ตอนนี้ก็เลยมาเลาะ เบิ่งเห็ดธรรมชาติเห็ดดินเห็ดดอนทั่วไป ผมเดินทางกับกับคนเดิมพี่น้องยายเกตคนเดิม
สวัสดีค่ะ
หาลุ้นน้ำกันพี่น้องเห็ดขาวดินเห็ดหนาขาวเด้อพี่น้องสิมีบ่มื้อนี้ อีกบ่กี่มื้อกับปีใหม่แหละเนี่ยยังมีอยู่เด้อพี่น้องนี่
นี่อยู่
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
พี่
มีจักดอกเนาะ
หลายอยู่เด้อพี่
หาอยู่บ่
เออ
หาลุ้นน้ำกันพี่น้อง
มันยังอยู่ใต้ตอง
มันก็เกินไป <laughs> มันสิสิ้นเดือนธันวาแล้วก็ยังมีเห็ดอยู่ บ่ได้ออกทั่วไปดอกพี่น้องออกน้ำหมองซุ่มๆหมองมันเคยเกิด
พี่
อ่ะดอกงามๆตัวละนี่
อืมแม่นเบิดได้แถวนี่
แน่
เวิร์
เอ้า
นะพอได้อีดอกพี่น้อง พอได้อ๋ออยู่
พอได้อ้อพอได้อ้อ
แหวงเนาะ <laughs> เอาอย่างเดียว
ดอกแวงเนาะ
พอได้แกล้งเทียง
เอา เฮ็ดอึดพี่น้อง เฮ็ดเริ่มสิเบิดล่ะ หลังจากคลิปนี้ไปก็คือสิเบิดอีหลีล่ะพี่น้อง
ออกมามันมันเหี่ยวเลยเนาะ
อืมเอามันเกิดมามันก็เหี่ยวไปเลย
อืม นะ ได้แกงเทียงอยู่ดอก
พอได้อ้อเทียง
อืม
เบิดบ่
เบิดนั่งอยู่แถว
อ่ารุ่นห่มไม้พี่น้องบ้านี่ อืมห่มนี่ก็พออยู่
ดีอย่างหนึ่งมันแข็งดี
เห็ดหนาวมันแข็ง
เฮ็ด อืม
ดอกนึงสองเนาะ
สอง
ดอกนึงพี่น้อง อ๋อส่งไปตัดได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง พอเรื่อยอยู่ เป็นเห็ดหนาขาวเห็ดขาวดินนี่ละ บืนออกข้างนอกดินก็แห้งละ
รอบสุดท้ายคือ
สุดท้ายคากแล้วรอบนี้
ที่ถ่ายครั้งได้ยายเกดเก็บเห็ด
ปิดท้ายคากแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เก็บเห็ด ดอกเริ่มหน่อยลงหน่อยลง เริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆแล้ว แต่ก็ถือว่าโชคดีอยู่เด้อพี่น้องยังมีอยู่นี่ บางพื้นที่บ่มีแล้วมันสิฮอดปีใหม่แล้วอีกบ่กี่มื้อ อ่าดอกนึง
เบิดเนาะ
อืม ออกบ่หลาย
อืม
อืมดอกนี้งามนี่ตัวละ
น่าสูงงามเด้อ
หมุนไส้ขึ้นมา อ่าเดินจูมงาม เป็นดอกนึงพี่น้อง เอ้าเขามาหมองเก่า ยังมีอีกคือเก่าอยู่ตัวนี้
กองจงจีไว้แล้วล่ะ
จงจีไว้
อืม
นะส่งไปตาได้อ้ออยู่ดอกพี่น้อง มันเป็นเฮ็ดปลายหนาวล่ะ
ว่ามีทำนี่ก็ถือว่าดีแล้วเด้นี่
สุดยอดเลยมีสำเนียงก็ได้
อืม
เบิด
ยัง
มีบ่ทางนั้น
เออ
โอ้ จีนหน่อยๆยังมีอยู่เนาะ
อืม ถือว่าใหญ่บ่เร็วเนาะ
ซุ่ม อืมมันเป็นหนาหนาวเด้มันบ่ค่อยเอา อืมจูงงามๆก็ยังมีอยู่
นี่
ปีกสองดอก ดอกนึงพี่น้อง
อยากออกให้เก็บขนาดเนาะ
อืม ออกแต่เวิ้งเวิ้งเดียวเดียวเลยล่ะพี่น้องไปทางอื่นก็บ่ค่อยมีดอก
อืม ถือไข่หนึ่ง
มีใครน้อยๆมัน
ส่งถ่ายปีใหม่แล้วนี่
<laughs> ส่งท้ายปีเก่า
บ่
ปีใหม่คือสิบ่มีแล้วล่ะเบิด ตามเบิงเฮ็ดลมเฮ็ดขอนก็ยังบ่ทันเกิดพี่น้องเอ้ยขอนยังแห้งอยู่มันบ่ค่อยมีหมอกมันเป็นหนาวลมซื่อๆ ดอกนึง มันไข่อยู่ได้ได้เก็บเหลืออยู่เนาะ
เออ
เกิดไต่ใบตองตองย่างหน้าล่ะพี่น้อง เป็นป่าย่างหน้า ความชื้นก็ยังนิดๆหน่อยๆมันก็ยังเบือนเกิดอยู่ อ้าวจุ่มนึง กำลังสิรุดพ้นดินขึ้นมา อีกดอกหนึ่งแหงเนาะ
อืม
พี่น้อง
หมูมันขวดถมเลย
อืม หมูดูดกินหยัง
อืม
ไปถมดอกเห็ด อ่าพี่น้องเลาะรุ่นน้ำกันไปเรื่อยๆพี่น้องกับคนส่องป่ากับยายเกต วันที่ยี่สิบธันวาคมพี่น้อง หาเลาะป่าธรรมชาติเก็บเห็ดดินเห็ดดอนทั่วไป ที่จริงก็ไปเก็บเห็ดบดแล้วพี่น้องขึ้นไปเบิ่งโมมี่ ยังบ่แตกคอนเลยเห็ดบดก็ได้คือสิจบไปเลยคือสิจังใดก็คอยติดตามคนส่องป่าไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปหนึ่ง
ฮะสิได้แกงบ่มื้อนี้
<laughs> ธนาพฤษภาเนี่ยบ่วนเลยได้พี่น้องเฮ็ดดอกแบบนี้บ่ค่อยสนใจเลย แต่นานี่มันบ่มีพี่น้องมันอึดล่ะ อีกดอกหนึ่งตูมหนึ่งพี่น้องออกเป็นแป้นเลยบัดนี้
ออก
ออกตามสายซุ่มๆอืม
เกือบรถเหยียบเนาะ
ดอกหนึ่ง
เป็นตาได้แกงอยู่ดอก
เฮ็ดลอยล้อได้ซับนี่ก็ดีได้ละ อืมดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกแตกๆดอกหนึ่ง
มันบืนเกิด
<laughs> เบิ่นเกิดขนาดดินก็แห้งแห้งเลยพี่น้องยังเกิดได้อยู่
เออ
เอาแห้งๆก็พออีกอยู่พี่น้อง ความสื่นมีนิดหน่อยก็เกิดเนาะ
เออ ออกในควายกี่โป่ง <laughs> ที่ดอกนึง คันว่าแหงทั้งโพ่นโอ้ว่าได้นิ่ม
นิ่มแล้วบ่
นิ่ม
ยังดีบ่ดอกนี่
ดีดี
ใช่ได้เนาะ
เออใช้ได้อยู่
เออดอกนี้งามเนาะ
อืม
ยางงามเลยดอกนี่แห้งปานนี้ยังเกิดได้อยู่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดก็ได้ จุ่มน้อยๆยังก็กิน
อีหยังกินเพิ่นแล้ว พอได้อ้อเตียง โอ้
ดอกนึงพี่น้องทั้งพ่นทั้งพ่นแห้งๆก็ออก
เห็นเนาะมันอยินน้ำหมอเขากุจิโปม
อืมเป็นสองดอก อ๋อเฮ็ดสุดคือสิมันสุดถ่ายเฮ็ดอีหลีละพี่น้องเอ้ยพุ่นอู้ยางงามตัวละ ดินเริ่มแห้งเต็มที่ละบาดนี้ คาดว่าคงสิเป็นคลิปสุดท้ายแล้วล่ะพี่น้องสำหรับการเฮ็ดเก็บเฮ็ดดอกเฮ็ดดิน อ้าวจูมงามๆสองจูม ออกรอบมองเขาขุดที่โปมเนาะ
เออ
มันสุ่ม อ้าวสองดอกงามๆพี่น้อง อ่าส่งไปตาได้อ้อเที่ยงอยู่ดอก เล่มไปเล่มมา เป็นเฮ็ดเล่มแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย โกดอีก โกดอีกสองดอกงาม
ลืนออก
ๆยี่สิบธันวาคมแหละพี่น้องยังมีเฮ็ดอยู่ แล้วก็เริ่มลอยล้อแล้วล่ะ คาดว่าคือสิเป็นสุดท้ายแล้วล่ะคือพี่น้อง สำหรับปีหกสาม อีกดอกนึง
แห้งๆออก
ดินแห้งจนว่ายังเกิดอยู่เนาะ เอาพี่น้อง เลาะจนทั่วดงแล้วบ้าน ดงตามเลาะตามหม่องมันเคยเกิดละพี่น้อง ก็เบิดหม่องเลาะละ คือสิได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านละพี่น้องบ้านนี้ ที่จริงก็ตั้งใจว่าสิไปเก็บเห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอนพี่น้อง แต่ไปหอดขอนแหงบ่มีเห็ดเลย ก็เลยลงมาเลาะเบิ่งเห็ดดิน ตามป่าธรรมชาติทั่วไปละพี่น้อง จังไดจังไดก็ได้มาเสียเวลาแล้วก็เลยเลาะเบิ่งพี่น้อง ประมาณหน่อยนึงพี่น้องมันเป็นเห็ดปลายฤดูแหละ ปลายหนาวแล้วมันสิฮอดปีใหม่เลยพี่น้องก็ได้ซ้ำนี่ละพี่น้อง ประมาณปานใดได้อ้อหนึ่งพอดีแกงเที่ยงแล้วพี่น้อง นะพี่น้องลาพี่ลาน้องกลับบ้านซะก่อนพี่น้องบ้านนี้ คนสองปลาก็เบิดหมานซ้ำนี่ละพี่น้อง มันบ่มีละเห็ดมันแห้งคงสิเป็นคลิปสุดท้ายละพี่น้องสำหรับการเก็บเห็ดดินเห็ดดอนทั่วไป ก็รอฤดูกาลใหม่ปีหน้าฟ้าใหม่พุ่นละพี่น้องยังพอกัน พฤษภาหกสี่พุ่นละพี่น้อง สำหรับปีนี้คือสิเป็นคลิปสุดท้ายพี่น้องสำหรับเห็ดดิน เห็ดดินเห็ดไอ้ทั่วไปพี่น้องเห็ดดินคือว่าเห็ดเผิง เอาพี่น้องชื่นชอบวิดีโอได้ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม สำหรับคลิปนี้คือสิได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องเฮ็ดเบิดมันก็ซ้ำนี่ละพี่น้องมันเป็นเฮ็ดปลายฤดูแหละปลายฤดูอีหลีพี่น้องสิฮอดปีใหม่เลยอีกบ่กี่มื้อนี่ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบธันวาคมเลยพี่น้อง ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่ามันอยู่ดินแห้งแห้งมันก็ยังเบือนเกิดอยู่ พอกัน ฤดูกาลต่อไปปีหกสี่พุ่นละพี่น้อง สำหรับปีหกสามคือสิเป็นคลิปสุดท้ายแล้วสำหรับการเก็บเห็ด ดินเห็ดดอนทั่วไป พอกันปีหน้าฟ้าใหม่พุ่นละพี่น้องสำหรับคลิปเก็บเห็ด แต่คนส่องป่าก็บ่ได้หยุดคลิปดอกพี่น้องสิมีคลิปการหาอยู่หากินให้พี่น้องเบิ่งต่อไป จากไดก็ซอยเป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง เอาพี่น้องไว้สำนี้ละพี่น้องลาพี่ลาน้องกลับบ้านสักก่อนมื้อนี้ พอกันคลิปต่อไปพี่น้องสวัสดีครับ